อัปเดตการสัมภาษณ์ของ Cathay Pacific รอบล่าสุด ซึ่งรอบล่าสุดเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนทุกอย่างนะคะ ไม่เหมือนกับรอบที่แล้วอย่างไรบ้าง เดี๋ยวครูฝ้ายจะมาอธิบายเรื่องรายละเอียดให้ฟังเนาะ ตอนแรกที่ครูฝ้ายบอกว่า Cathay Pacific เนี่ยไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องของส่วนสูงมากนักนะ สายการบินนี้เนี่ย คนตัวเล็กก็สามารถที่จะเป็นลูกเรือของสายการบินนี้ได้ ตรงนี้ยังคงเป็นอยู่จริงนะคะ ทีนี้ประเด็นเลยก็คือว่ารอบนี้เขามีการที่ให้เอื้อมแตะ ซึ่งหลายคนเนี่ยตกเอื้อมแตะก็เยอะเหมือนกัน ดังนั้นคำว่าตัวเล็กเนี่ยคือใช่ตัวเล็กคือต่ำกว่า 160 ไม่มีปัญหา ตราบใดก็ตามที่สามารถเอื้อมแตะได้ 210 คือปกติเนี่ยสายการบินอื่นจะเอื้อมแตะที่ 212 ใช่ไหมคะ แต่ว่าสำหรับของ Cathay Pacific เนี่ยให้เอื้อม 210 ทุกคน ทีนี้เขาให้มีการวัดส่วนสูงหมด แต่ว่าเขาไม่ได้ซีเรียสว่าเขาจะเอาส่วนสูงเท่าไหร่ แต่ว่าคุณน่ะจะต้องสามารถเอื้อมให้ได้ 210 ซึ่งเขย่งได้นะ ทีเนี้ยตรงเนี้ยแหละก็จะแตกต่างจากรอบที่แล้ว เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ย บางคนอาจจะไม่มีการโดนเอื้อมในบางคนนะบางคนอาจจะมีการโดนเอื้อม แต่สำหรับบางคนไม่โดน แต่อันนี้คือทุกคนโดนหมด ดังนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่โอเคก็อาจจะค่อนข้างที่จะเอาคนตัวเล็กไม่มากก่อนแหละถ้าใครที่แบบตัวเล็กแต่ตัวเล็กยังปานกลางก็ยังพอผ่านรอบนี้ไปได้นะคะ สายการบินนี้ยังคงที่ไม่มีการตรวจในเรื่องของแผลเป็นเหมือนเดิม ฉะนั้นใครมีแผลเป็นก็สบายนะคะ ไม่ได้ซีเรียส ไม่ได้มีการชั่งน้ำหนัก เพราะว่าไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องของ BMI นะคะ ทีนี้ process ในการสัมภาษณ์เนี่ย ยังคงเหมือนเดิมตรงที่ว่าเริ่มต้นจากการสัมภาษณ์ที่เป็นออนไลน์ก่อน แล้วหลังจากนั้นก็มา assessment day นะคะซึ่งการ assessment day ของเขาเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยหลายวัน แต่ว่าถ้าใครก็ตามที่สามารถได้ไป 1 วันแล้วก็คนนั้นก็จะสามารถที่จะรู้ผลตัวเองในวันนั้นเลยนะคะ การสัมภาษณ์ของเขาเนี่ยมี 3 วันที่ผ่านมาก็คือวันที่ 7 8 9 ติดกัน ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะโดนได้วันไหน ถ้าเราได้ผ่านวิดีโอเสร็จแล้วปั๊บ เราก็จะไปสู่ assessment day นะคะ ทีนี้ใน assessment day เนี่ยเขาก็จะให้เริ่มต้นจากการที่ทำ group discussion ก่อน แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็น final interview แล้วถ้าใครได้ก็จะได้ทำวีซ่าต่อในตอนเย็นก็คือวันเดียวเปลี่ยนชีวิตรู้ผลเลย วันเดียวเลย ทีนี้จุดที่ต่างสำหรับของรอบที่แล้วอะกับรอบเนี้ยก็คือว่าตรง group discussion เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยจะเป็นการทำ group discussion ที่ ให้รูปภาพมาหลาย ๆ รูปภาพต่อกลุ่มหนึ่ง ซึ่งกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็จะนั่งประมาณ 10 คน หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เรา discuss ตามรูปภาพที่เราได้ เราเอามาทำเป็นเรื่องราวต่างๆ ก็คือว่ากรรมการนั่งฟังเราแค่คุยกันอย่างเดียว อันนี้คือรอบที่แล้วนะคะ แต่สำหรับในรอบนี้ล่าสุดที่เพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะคะ อันเนี้ยเปลี่ยนเป็นว่า ให้เข้าไปนั่งเป็นกลุ่มเหมือนเดิมแหละ กลุ่มละประมาณ 8-10 คนเหมือนเป็นโต๊ะจีนเลย แล้วที่โต๊ะนี้นะฮะก็จะมีบล็อกไม้ที่เป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเหมือนแบบแนวของเล่นเด็กอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมีอีกห้องหนึ่งที่เป็น ให้เราเข้าไปดูรูปภาพ ซึ่ง เขาอะจะปล่อยไปทีละ2คนให้ไปดูรูปภาพ พอไปดูรูปภาพเสร็จแล้วปั๊บนะเขาก็จะให้ทุกคนเนี่ยเอามาประกอบกับบล็อกไม้ที่เรามีเนี่ย ประกอบเป็นรูปภาพนั้นที่เราเห็นน่ะ ฉะนั้นตรงนี้ค่ะคือมันมี action เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแหละมันไม่ใช่เพียงแค่ว่านั่ง discuss กันอย่างเดียวแต่มันรวมไปถึงว่ากรรมการดูรายละเอียดทุกอย่างว่าคุณทำงานเป็นทีมแบบไหนระหว่างที่มีการไปดูภาพหรือว่าการสื่อสารหรือว่าการที่เราช่วยเหลือซึ่งกันและกันการ collaborate ซึ่งกันและกันเนี่ยเป็นแบบไหนบ้างถ้าใครก็ตามที่ไม่ออกความเห็นเลยคนนั้นก็ตกรอบหรือใครก็ตามที่พูดมากเกินไปคนนั้นก็ตกรอบตรงนี้กรรมการให้คะแนนตลอดเวลาแล้วทีนี้ระหว่างที่เขาให้เราทำกลุ่มตรงนี้เนี่ยใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีนะคะ ระหว่างนั้นเนี่ยเขาจะให้เรานั่งคอยเพื่อให้เขารวมคะแนน ทุกคนเชื่อไหมว่าระหว่างที่เรากำลังนั่งรอคอยว่าเราจะได้ผ่านไปรอบ final หรือเปล่านั้นเขาก็ให้เรานั่งคุยกันไปเรื่อยๆแล้ว ระหว่างที่เรานั่งคุย chit chat กันไปเรื่อยๆนะกรรมการก็มีแอบเหลือกตาขึ้นมามองแล้วก็ยังคงให้คะแนนต่อเนื่องด้วย ฉะนั้นสำหรับใครที่เป็นคน introvert เป็นคนที่ไม่ชอบคุยกับคนไม่ชอบสังคมตรงนี้แหละจะจับจุดได้เลยว่าแสดงว่าการทำงานเป็นทีมของคุณน่าจะมีปัญหา ตรงนี้ก็เป็นผลคะแนนเช่นกันนะคะนี่คือจุดที่เปลี่ยนสำหรับรอบที่แล้วและรอบนี้และตรงนี้เป็นขั้นตอนที่แบบเฮ้ยครูฝ้ายว่าครูฝ้ายชอบนะตรงที่ว่ามันเป็นการวัดความสามารถในการทำงานเป็นทีมที่ดีได้และรวมถึงเป็นการวัดเรื่องจิตวิทยาด้วยเรื่องการสื่อสารด้วยเรื่องทัศนคติด้วยคือทุกอย่างสามารถวัดทุกอย่างได้ครบภายในแบบรอบเดียวได้เลยอ่ะอันเนี้ยเจ๋งมากว่ะการสัมภาษณ์แบบเนี้ยอ่ะทีนี้พอเวลาที่แบบเราผ่านไปแล้วใช่ป่ะทีนี้กรรมการก็จะประกาศ ถ้าเขาเรียกชื่อใครขึ้นมาเขาก็จะเรียกชื่อสมมุติว่าเขาต้องการให้รอบนี้คนผ่าน5คนใช่ป่ะเขาก็จะเรียกชื่อมาแต่อันนี้คือแบบอันนี้ไม่ได้ exactly นะว่าต้องกี่คนนะคือกี่คนก็ได้พอเรียกชื่อขึ้นมาแล้วปั๊บอ่ะคุณกลับบ้านได้เลยแปลว่าเรียกมาก็คือไม่ผ่านไอคนที่แบบไม่โดนเรียกเขาก็แบบตุ้มตุ้มต่อมต่อมมาว่าเฮ้ยเอาเฮ้ยเราไม่ได้เหรอแต่จริงๆไม่ใช่จ้าที่ไม่โดนเรียกเพราะว่ายังคงไปต่อได้ในรอบ final อ่ะทีนี้รอบ final เนี่ยจะคล้ายๆเดิมเหมือนครั้งที่แล้ว คำถามในรอบ final ส่วนใหญ่เนี่ยกรรมการจะโฟกัสกับเรื่องราวในเรซูเม่ของน้องว่ามีประสบการณ์อะไรยังไงบ้าง แล้วเขาจะถามจี้ไปใน CV คือบางคนเนี่ยมีการไปปรับ CV หรือว่าเป็นการ make up ขึ้นมา ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องจริง ตรงนี้จะมีปัญหานะทุกคน เพราะว่าสิ่งที่เราเขียนไปในทุกบรรทัดของ CV นั้นเนี่ยจะเป็นสิ่งที่กรรมการเน้นถามเรื่องนี้เลยนะคะ แล้วก็รวมถึงว่ารอบนี้ก็มีการทดสอบการอ่านด้วยเช่นกันนะ ก็จะเป็นการอ่าน PA การอ่าน PA ก็ดูว่าความสามารถในการอ่านเป็นอย่างไร ความสามารถในการพูดภาษาอังกฤษของเราเป็นอย่างไร ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นไม่ว่าจะเป็นรอบ Group Discussion หรือว่ารอบ Final Interview นั้นเนี่ยทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยเนี่ยแหละค่ะก็คือสิ่งที่กรรมการ Cathay ใช้ ทดสอบและก็ใช้คัดลูกเรือในรอบนี้สำหรับใครก็ตามที่ผ่าน final ไปเรียบร้อยปั๊บเขาก็จะบอกเลยว่าคุณผ่านหรือไม่ผ่านนะคะพอผ่านปั๊บก็ให้ไปเซ็นเอกสารเพื่อทำวีซ่าในวันนั้นเลย แล้วก็นัดวันเราในการตรวจร่างกาย ทุกอย่างครบจบภายในวันเดียวนะคะดังนั้นถ้าถามครูฝ้ายว่า Cathay Pacific ชอบคนแบบไหนครูอยากจะให้ความสำคัญกับสิ่งแรกเลยก็คือในเรื่องของ ทัศนคติของเราว่าเรามีทัศนคติต่อการทำงานอย่างไร ทัศนคติในการทำงานเป็นทีมนะคะ คุณเป็นคนที่ ทำงานเป็นทีมได้ดีหรือเปล่า เป็นคนแคร์ทีมแคร์เพื่อนไหม การสื่อสารของคุณดีหรือเปล่า ไม่ใช่ในเรื่องของแค่พูดภาษาอังกฤษได้นะคะ แต่ว่าจะสื่อสารอย่างไรอ่ะให้คนในทีมเข้าใจด้วยนะ แล้วก็รวมไปถึง บุคลิกภาพต่างๆ ว่าเราเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่เหมาะสมกับการทำงานในองค์กรที่เป็น five stars company ได้ไหม ฉะนั้นถ้าใครอยากอยู่ Cathay ความสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่าสวยหรือหล่อหรือหุ่นดี แต่ความสำคัญคือเป็นคนที่มีศักยภาพในการทำงานกับองค์กรเขาได้หรือเปล่า ตรงนั้นแหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ